เอา แบกจริงแล้ว เออนอนน่ะ มันแบกจริงเหรอ
ไม่ไป วันไหนกว้างด้วยตุ้มเล็กผมมันกด มือเราลง
ไอ้พวกตัวเย็น
ได้เพราะว่ามันไม่ปล่อยด้วยนี่
เออมันกูจริงวะ
แกะอันไหนมันมันก็ไม่ปล่อยผมแกะดูแล้วตอนนั้น ผมแตะมือจนเออ ผมต้องเอาไม้ตีมือมันออก มือมันเหนียว
เอา
มือเร็วด้วยเวลาจับมือมันไม่เอามือไม่เอา
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ แก้ไขอีกรอบนึงนะครับแต่ใหญ่ทำไม่เป็น <laughs>
ว่าหาโมง จะไป จะเป็นมือระวัง จะเป็นผมจับมัน
รอพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับที่เดินทางมาจาก
จะไปดู
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ว่าผมจะแวะไป
เออ
ตรงนั้น
แม่เจ๊งเนอะ
โอ้ย
ไอ้นั่นเกิล
โอ้ย
แกเกิลมกไง
แกเอออ่านแก
สวัสดีคุณน้ำพึ่งหลวงครับ พี่ใหญ่เวลาไลฟ์สดจะไปใส่เคส เวลาเวลาไลฟ์สดจะใส่เคส
ไม่ผมไม่ได้ใส่ด้ามเลยไม่ได้ต้องถอดไง
แต่มันร้อนเข้าใจหน่อยอุ
ไหนอ้ยู่ไหนถอดเอาไว้ไหนไว้นู่นเหรอ
ย หยุดทิ้งแล้วใส่ทำไมอ่ะ
โอ้โห
แชร์ก่อน
อ๋ออ่ะ สวัสดีนะครับทุกท่าน
ทำให้เหมือนมืออาชีพหน่อยโอ้
เนี่ยทำไมให้ด้ามจับไมค์แล้วเนี่ย สวัสดีพี่เปิ้ลนะครับสวัสดีคุณน้ำพึ่งหลวงสวัสดีน้องอ้อมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YAI ปุญปภาฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้เรามารับชมน้องช้างทั้งห้าเชือกนะครับรอรับ เอฟ ซี จาก อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เกษตรวิสัย
ไมกี้สั่งสอนชายหน่อยค่ะจะได้เป็นมืออาชีพ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับระบบมีปัญหามันค้าง ไมกี้ก็เลยปิดเปิดใหม่ อันนี้เปิด Wi-Fi หรือเปล่า
เปิดไวไฟครับ
เปิด Wi-Fi จะไม่สะดุดใช่ไหม
ครับ
เปิดเร็วหน่อย
ถ้าจะสะดุดก็สะดุดรักนี่แหละ
อ่าไมกี้บอกว่าถ้าจะสะดุดก็สะดุดรักดู สวัสดีครับน้องอ้อมพี่เปิ้ลนะครับ ยักษ์น้อยยักษ์น้อย
ลืมแจ้งเตือนเลย
หึ
ลืมแจ้งเตือนง่ายๆเลย
ทำไมไม่ได้กดติดตามหรือเปล่าเลยไม่แจ้ง <laughs> ฮะ
อ่า กดอยู่ ตามมาตั้งนานแล้วผม
อ่า
ตามพี่ใหญ่มา
ผมแชร์เข้ากลุ่มไม่ได้นะมันบล็อกผมไว้อยู่นะ
อะไรบล็อก
ไอ้ไอ้นั่นไงในกลุ่มผมยัง เขาเรียกว่าอะไรนะมันระงับการใช้งานชั่วคราวไว้
ไหน
ในกลุ่ม Open Chat อ่ะผมส่งรูปไอ้งานใหม่โลกไปไงส่งไปเยอะไงมันก็เลยบล็อกไว้
แชทไหน
ใน Open Chat Line อ่ะ
Family สีไทยนะ
ใช่ผมแชร์ยังไม่ได้ไง
บ้าเหรอจะไป
ถ้าส่งรูปเยอะๆมันจะบล็อกใช่ไหม
อ๋อ
อืม เนี่ยไม่รู้ว่าได้หรือยังอะไรเงี้ย
ได้ไหมพ่อ ฮะ
ทำไมภาพมันมืดๆเนี่ยพอแชร์ปุ๊บมันเป็นอย่างเงี้ยโหลดหมุนอุปกรณ์กลับ ทำไมมันโชว์แบบ
มันไม่แชร์จะแชร์ไปอะไรชอบให้เขาดูดู
ฮะ ตัวไหน ภาพไม่ชัดเหรอครับทุกท่านภาพชัดไหมครับ ใช่ส่งรูปเกินห้าสิบรูปค่ะบล็อกค่ะ <laughs> ทำไมภาพมันมืดๆเหมือนหัวหน้าเผ่าจังคะ
อ่ะเนาะ เอ้ นี่นี่นี่ชัดเลยนี่ฮะ
ฮะ แม่น้องแนะแม่น้องแป้งหอมเขาบอกว่าทำไมภาพมันมืดๆเหมือนหัวหน้าเผ่าจังเลยคะ <laughs> นี่มันมันโชว์ไอ้ตัวหนังสือนี้มันไม่หาย
ไหน
พอผมผมกดแชร์เพื่อมันขึ้นตัวนี้เลยการวางแนว แนวหน้าจอถูกถูกล็อก
พี่ใหญ่เนี่ยมาไลฟ์สดเนี่ยเหมือนมาสอนทำ YouTube เลยมั้ยนี่สิ อ่ะ
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงมันขึ้นหน้าจออะไรนักหนานี่ปิดทิ้งเลยนี่
ไม่รู้ ผมกดแชร์เพื่อมันก็ขึ้นแบบนี้ไง
ฮะ
มันปิดยังไง ต้องไปปิดตรงไหนยังไง
ยากเนาะโทรศัพท์พี่ใหญ่นี่ เล่นไม่เป็นนะ
แต่คุยได้อยู่มั้ง เพิ่มแสงเพิ่มแสงอ่ะเดี๋ยวเพิ่มแสง
พี่ปลอยเก่งที่บอยว่ามันกลอเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ มันอะไรกันนักหนาโยนโทรศัพท์ทิ้งไป <laughs>
ดูดิ
เข้ามาพูดคุยกันนะครับทุกคน เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจให้กำลังใจกันนะครับ หิวแต่หัวครับกำลังจะไปซื้อของครับหิวแต่หัว นี่ <laughs> หิวแต่หัวครับ โอ้โห หล่อเชียว โอ้โห พอ พอวางโทรศัพท์ปุ๊บจับคาดปั๊บเลยครับ โอ้โห คนขยันแห่งปี ตั้งนานไม่ทำนะ ไมกี้ขยันมากเลยครับ ไมกี้ขยันมากครับ พี่มงคลม้วนงวงม้วนงวง พี่มงคลม้วนงวง ภาพมืดเสียงชัด ย้ายมุมค่ะ อ่า ลองย้ายมุมดูสิ <laughs> ฮะ
ไม่กลัวนะพี่ใหญ่
ฮะ
ไม่กลัวนะถือตะของมาไม่กลัวนะ
ว่า นี่ครับ สุดหล่อกำลังกินก๋วยเตี๋ยว เอ้ย มาม่าครับ
มาครับ อาหารญี่ปุ่นครับ
ปาล์มแซบบอ
ตอนเช้าครับยังไม่ได้กินเลยครับ
อ๋อ น้องปาล์มยังไม่ทานข้าวเช้าเลยครับ น้องปาล์มใส่เดี่ยวเลยครับ ตอนนี้ใส่เดี่ยว ปาล์มหิวครับ
กลับมาจากงานเมื่อเช้าก็เก็บมูลผู้ใหญ่ว่ากว่าจะเสร็จครับ
เข้าเข้าได้อยู่ไหม ยังฟึดฟัดอยู่ไหม
ก็ผมไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ถ้ามีมีของรอให้ให้อันเนี้ย
อืม
ของรอให้กิน
โอ้ น่าทานไหมครับ นี่ นี่ เนื้อเน้นๆครับ เนื้อเน้นๆ
ครับห่อมาจากบ้านยี่สิบหลังครับ
<laughs> อ่า มุมนี้ชัดไหมครับพี่น้อง
อืมชัดครับลิขสิทธิ์ชัดเลยครับ
<laughs> ชัดแล้วค่ะ โอ้ พี่ปามกลิ่นมาม่าหอมมากเลยครับ
นะ นะมุมนี้ชัดไหมครับชัดเลยครับลิขสิทธิ์ชัดๆเลยครับมุมนี้
<laughs> อ๋อเพลงใช่ไหม
เป็นไงครับ
ถึงไหม
ดีเจโอ้ยทำไมยังไม่ถึงเต็มเลยเลยพี่ใหญ่มุมนี้
เหรอ ฮะ เขาล็อกไว้หรือเปล่า อ๋อ ลิขสิทธิ์ใช่ไหม แต่มุมนี้ชัดโอเคเลยนะครับพี่น้อง ชัดแล้วค่ะ ตื่นมารอดูพ่อตั้งแต่เช้าไปงานวิ่ง แต่พ่อวิ่งไปรับแดนเซอร์ซะงั้น <laughs> น้อง
เห็น
แนน
มงคลจับมือสาวจับมือแดนเซอร์เห็นไหมเมื่อเช้า
ใช่ไหม แสดงว่าเมื่อคืนเขาก็มีงานอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย ยักษ์ เมื่อคืนเขามีหมอลำครับ
เขาก็ต้องบิก
นะ กี่ใครกันดอก <laughs> กี่ใคร เอฟ ซี มัวลอลอกันดอกเคิงโอ้ สวัสดีครับทุกท่าน
โอ้ย
เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ
เขาก็ต้องเกิดไหน
หืม
มันเกิดมันคือเขาก็ต้อง
ให้ผมพูดออกสื่อไหมนี่
เกิด
ฮะ
ดีกิจับในจริงจริงดี
งั้นให้แปลเป็นภาษาไทยไหม
จัดรู้ท่านน่ะ
ฮะ <laughs> เอ๊ะต้นอ้อกับพี่น้องบารมีคุยกันแล้วครับ
กับเพลงก็ได้ก่อน
บารมีบารมี บารมี ยักษ์ ยักษ์เอ้ย
ดื้อเลย
เล่นดิน
ไอ้เออไม่มาม่าอืม
โอ้ยมาทางนี้เลยเต็มเต็มเลยมาม่า <laughs> มาม่า
ไหม
ลมมาทางนี้ด้วย เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้ยักษ์
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เล่นดินไม่เล่นดินลูก เต็มเต็ม นั่น มาทางนี้เต็มเต็มเลย ยักษ์ปรุงเครื่องให้เลยนะเห็นไหมผงชูรสมาเต็มเต็มเลย
เอ้ย ไอ้กันน่าอยู่ฮะ
อย่างน้อย สวัสดีทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ
เอ้ย
เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์นะครับแชร์ แชร์เข้าไปนะครับแชร์เข้าไป แชร์เข้าไปนะครับ ปาล์มเคยโดนมันดึงมือไหม
ไม่กล้าเลย
ฮะพี่เปิ้ลเขาบอกว่าอย่าว่าลูกชายค่อย
ไม่ ไม่โดนหรอกเพราะว่าผม นี่อยู่กับเอวผมออกมาเร็วกว่า มันเวลาจับมันจับแน่น
แต่เวลาถือนี่ไม่กลัวเลยใช่ไหม
แต่มันจับมานี่มัน ที่กับผมไม่เท่าไหร่นะ
แหมดูสาเอาเอาหางกอดงวงพี่มงคล สา แหมโดนพี่มงคลล้วงอะไรจ๊ะ สายืนนิ่งเลยพี่มงคลล้วง โอ้ยพี่มงคลอย่าสิหนูเสียวพี่มงคลอย่าค่ะ มงคลล้วงล้วงน้องแล้วก็มาดูดเลียอะไรมงคล ฮะ คน
เป็นสัญชาตญาณเขาพี่ใหญ่ก็พูดให้เป็นอนาจารไม่ได้นะพี่ใหญ่
ทำอะไรน้องแบบนั้นโอ้ แชร์ไปถึงดาวอังคารแล้วค่ะ เล่นพี่ปาล์มเลยลูก
โอ้มาเลยไม่กลัวหรอก
<laughs> พี่เปิ้ลมาเล่นพี่ปาล์มเลยลูก
เฮ้ยอะ ไม่นามึนไหวฮะ
<laughs> ต้นคูณเออโดนแน่โดนแน่ยักษ์
ฮะ
ยักษ์ ถูถูถูเอาถู ถู ถูเอาถู
ดูดูไปดูมาเราดูเรื่องหัวสับปะรดพี่ใหญ่เฮ้ยดูเลยนะ
<laughs> โยนเลยใช่ไหม
โอ้แม่นอย่างกับจับบาง
เออมันมีเรดาร์ล็อกหรือเปล่า ทุกคนดูนะครับ หนูสาหันหันท้ายไปให้พี่มงคลทำอะไรเนี่ย สา หนูเป็นเด็กเป็นเล็กนะลูก
เข้าอนาจารย์เลย
ฮะ สาอย่าทำแบบนี้นะคะ
เข้าอนาจารย์
มันไม่ดีนะลูก สาเข้าใจไหมคะ ดูดูดูแหมจะดึงโซ่ไปหาพี่มงคลให้ได้เลย โอ้ สานี่
เฮ้ย ไอ้ก็น่าอยู่แบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ต่อมรับกลิ่นอยู่ใต้เพดานปากช้างค่ะ <laughs>
สุดเลยไหม
พี่มงคลใช้งวงหน่อยเคลิ้มเชียวนะสา นะ
แต่บางทีเรา
สา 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 สองหนุ่ม ฮะ โทรตัวตนเองกี่วะตอนนาเฮยฮะ เขาหันเขาหันมามองนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ ใครเข้ามาจับขาเรา มุมนี้สวย สวยงาม
มันง่าย กว่าเสร็จแล้วบิด เห็ดกว่า โอ้ยระวังไอ้ทะเบียนไม่ใช่ตะนอนล่ะ
อืม อ๋อจะปึกอันนี้บอกใส่คู่คู่หน้าบอก
เอาเอ๊ะ
<laughs>
จีน่าเบื่อกันไม่ว่า
สวัสดีทั้ง ยี่สิบหก ท่านนะครับ
เอ๊ะไม่ ไอ้บอสเลย
อ๋อเรียนรู้อยู่ค่ะพี่เปิ้ล เรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้า สองหนุ่มทำอะไรกัน สวัสดีทั้ง ยี่สิบแปด ท่านนะครับ อ๋อ พี่งามกับพี่มงคลจุ๊บกันแล้ว เล่นกันละ พี่งามพี่มงคล ลูกชายบารมีไม่เคยดึงพี่เปิ้ลนะคะ มีแต่ แบ่งหัวสับปะรดให้ค่ะ <laughs> พี่เปิ้ลพี่ใหญ่ชอบ เลี้ยงโคค่ะ <laughs> โคโยตี้ <laughs> น้องแนนรู้ยิง ไม่ได้นะ โคโยตี้นี่ต้องเลี้ยงอ่ะ เลี้ยง เลี้ยงไว้แหละเนาะ โคโยตี้ หมอลำเขาปิดงานแล้วยังจบงานแล้วยัง ไม่แยกย้าย
รถแห่วันนี้รถแห่
อ๋อรุ่นแห่เหรอ เอาดูพี่งามทำอะไรน่ะ งาม
พยายามออน
ฮะเอางาไปถูหน้าพี่มงคล ฮะ เบอร์โอย
บัตรปู
อ๋อ เบอร์ของทำไมเนาะ ครับครับ น้องออยจ้อกับปรับ น้องออยจ้อกับปรับ
ไม่ จะปิดเพลงเอาพี่ใหญ่เลยไอ้ลิขสิทธิ์
<laughs> โอ้ขนาดพี่มงคลยาวดีใช่เนาะโอ้
ไอ้เหลือเกินไหม
<laughs> ลมมาทางนี้ด้วย <laughs> โคโยตี้ พี่เปิ้ลน้องแป้งหอมอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ <laughs> ลูก
ไม่พ้น
ลุงใหญ่นิสัยไม่ดี ฮะ
อะไรนะ
โอ้ เอาแต่โอ้ บารมีโยนทราย
แมงกะซัน
ลมพัดมาทางนี้ละ
อยากเอ้ยยัก
เออเห็นเห็นอยู่ตรงสับปะรดอ่ะ
เห็นไหม โอ้ยเหลือเกินเลย เบื่อไหมหรือวะ
เออป่ะแท้ๆเนี่ยบารมี
อืมไม่ติดตามจังหวะกันจริงนะ โอ้ดูฮะ
<laughs> ถึงไหนแล้วทำไม เอฟ ซี ถึงไหนแล้วใกล้ยัง
มะตั้งจริงเลย
เอฟ ซี ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับพี่น้อง โอ้สุพรรษาตดใส่นะ สา สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กับเราในช่องใหญ่ปุญปภาฟาร์มนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านนิชาดา ทีมงาน Family สีทับไทยนะครับ เข้ามารับชมนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้มีสุพรรษามีพังต้นอ้อ มีสีดอสิริมงคลสีดอบารมีแล้วก็พลายงามนะครับรอรับ เอฟ ซี มาจากอำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด เอฟ ซี ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอ้าวมาถึงแล้วนี่ใช่ไหม มารถ เอ็ม จี อ่ะ มากี่คันนะมาเยอะเลยใช่ไหม สองคัน ทำไมจะให้ผมปิดไลฟ์เหรอหรือว่าไงหรือว่าเดี๋ยวก่อน เอาไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหม เงินตัดยุ ยุ อยู่แสดงหมดบางที่ นี่ เอฟ ซี มาแล้วนะ ซีมาแล้วนะครับ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะครับทุกท่าน ไมกี้กำลังไปต้อนรับนะครับ น้องแป้งหอมคิคิ ไมกี้ไปก่อกวนช้างทำไมครับ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับผม
<laughs>
ผมเคยพักผ่อนน้ำเขาครับ
ก็กลายเป็นเอาผ้านี่เองที่กระดาษไปว่า
นี่นี่นี่คนเบิ้งดีๆดิ ใครฟันเทดิ
แฟนพันธุ์แท้
ใหญ่เสื้อขาวนี่แหละนั่งก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ <laughs>
โอ้
เชิญครับ เชิญนั่งนั่งก่อนครับ
ย ใจเลยวันนี้มาเห็นแล้ว
เฮ้ยใจเนาะ
<laughs>
เจ้าช่วงมาไปบัดนี้
เครื่องเหมือนไปเหมือนเอ้ย
เออเห็นว่ามีแต่โสมงามเพราะมีฝีมือ
ไหนค่ะ
อันนั้นใจงามครับเนี่ย
ไปสุพรรณค่ะ
เอ๊ะครับดักดูกันอยู่นั่น
เอาอันอันยังก่อน
เรากล้วยอยู่ว่ามันกินเนี่ยเจ้า
เออ
รถเต็มรถที่ว่าต้องห่วง
กล้วยก็ บักแตงไว้มันกินใช่ไหม
เอาเอาอาหารสั่งมาต้องบอก
แม่นครับ
ว่านี่
ถอยมาเนี่ย
บอกแล้วถอยมาแบบประกัน
ครับถอยมาไง เอาเลยครับเอามาเลยครับ
ยกมาโลดไอ้ตัวบักบักแอปเปิ้ลก็บัก
ว่าไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะถอยมานี่
เอออันอันนี้ว่าเป็นลูกชายมัน
สวัสดีครับ
ครับใช่กันนะครับ
โอ้ลูกชายป่ามันว่าเนี่ย
ใช่ครับ
ไปไป
โอ้ใส่ท้ายแขก
ทำไมทำไมเก้าอี้ปลิว
อ่า
ผมไม่ได้ทำนะ
<laughs> บางคนบอกไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ลมมันพัดเองครับพ่อ สวัสดีทั้งสามสิบสองท่านนะครับ
ดีแน่นอนเลย
มารับชมบรรยากาศบ้านนิชดานะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
ไปเบิ่งตามแสดงอยู่ตรง ไปเลยถามว่าได้งามกับสุภาษามากบ่ว่าบ่ได้มา แต่ว่ามันท่านได้ล่างนี่แหละบักแดงครับ
ลมแดงจังเลย
เปิดน้ำล่างเข้าเร็วครับ
เพราะว่าเอาไปถุงมาเลย
ฮะ ไปเลย ไอ้ไอ้ตรงที่เรื่องบ้านมีคน
สาสา
นี่เด้ก็ตะเกียบสั่งมาแต่นี่มันรถมันก็
เปิดแล้วมั้ง
เอา
พูดเลยเนาะ
เอาเขาที่เขาไปซื้อหยังนะ
ฮะ
โอ้มันคืออยู่แต่เนี่ย
โทรหาแม่เห็นโทรหาหรอแม่เดี๋ยวเห็นไปว่าดีเด้ไป
อืม สวัสดีทั้งสามสิบสองท่านนะครับ
แต่ว่าโทรหาเราหลังมันโทรมา
เอานี่นะที่โอ้
ก็เอาไปล้าง
เอาแกงไปล้างเนาะ กล้วยก็ได้ล้าง
อยู่กับเรานะครับในช่องใหญ่ปุญปภาฟาร์มนะครับ
เป็นไงครับทางบ้านฝนตกได้บ่
ฝนตกดีอยู่
โอ้อันนี้ลูกหลานหมดบ่ไม่ใช่นี่
แม่นมาก
อันลูกหลานพวกเจ้าไม่ได้เขาก็ล่าอะไรก็ได้มาเขาก็มามา
เอฟ ซี เอา
แล้วก็ให้ยายอยู่บ้านผู้เดียว
อาหารมาให้ช้างด้วยนะครับ
โอ้อยู่บ้านคนเดียว
อยู่บ้านผู้เดียวยายไม่ได้ว่าเลย
ว่าผู้เดียวผมมีนะมึงก็ไปซื้อโทรศัพท์มันจะไปโทรสอดตากับเอ็ดเลยตัวบาทเนี่ย มารับเขานอนเลยบาท
เอฟ ซี ครับ ผมกำลังจะปิดไลฟ์นะครับ เพราะว่าพ่อไม้กำลังจะเปิดไลฟ์แล้ว เอฟ ซี ก็เข้าไปติดตามช่องพ่อไม้ต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องใหญ่ปุญปภาฟาร์มนะครับ ทุกท่านเข้าไปติดตามเข้าไปรับชมไลฟ์สดของพ่อไม้เลยนะครับ พ่อไม้กำลังจะเปิดไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ลมแรงมากเลยครับ